เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ หลายคนนะคะช่วงนี้อยากหาอะไรทำเพิ่ม อยากมีรายได้เพิ่ม อยากขายของ แต่ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดี ถ้าใครสนใจนะคะ จะขายเกี่ยวกับของกินหรืออาหารนะคะ ตุ๊กมีไอเดียมาแชร์มาแบ่งปันกันค่ะ ยี่สิบ เมนูลงทุนน้อยขายดี มีเมนูอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราค่ะ ขอบคุณค่ะ หนึ่ง ขนมปังปิ้ง ส่วนใหญ่นะคะนิยมชอบทาเนย ทาเนยนม เนยน้ำตาล ทาช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ หรือสังขยาค่ะ ราคาขายโดยทั่วไปเริ่มต้นที่แผ่นละ แปด บาทถึง สิบ บาทค่ะ เลือกทำเลขายดีๆนะคะ ตามตลาดนัดหรือว่าแหล่งชุมชนนะคะ ก็จะช่วยให้ขายดีค่ะ สอง น้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรมีหลายเมนูเลยค่ะ เช่น กระเจี๊ยบ จับเลี้ยง เก๊กฮวย มะตูม ใบบัวบก น้ำตะไคร้ ช่วงนี้นะคะ น้ำขิงแล้วก็น้ำกระชายขาวกำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ เวลาขายนะคะ อาจจะบรรจุใส่เป็นขวดเพื่อสะดวกในการพกพา หรือใส่เป็นแก้วใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ ราคาขายโดยทั่วไปเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาทถึง สามสิบ บาทค่ะ ราคาขายก็จะขึ้นอยู่ที่ขนาดของขวดหรือแก้วนะคะ อย่างแก้วขนาดนี้นะคะ ร้านโดยทั่วไปก็ขายอยู่ที่แก้วละ ยี่สิบ บาทค่ะ สาม ลูกชิ้นปลาทอด จะทำเองแต่ทำอร่อยนะคะ หรือเลือกซื้อจากร้านที่ขายลูกชิ้นปลาเจ้าอร่อยนะคะ แล้วก็มาทำน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ ขายตามแหล่งชุมชน ตลาดนัด หรือแถวออฟฟิศค่ะ เริ่มต้นขายที่ราคา ยี่สิบ บาทขึ้นไป ก็จะทำให้ขายดีเลยค่ะ สี่ กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งนะคะ ขึ้นอยู่กับการเลือกกล้วยมาปิ้งเลยนะคะ ถ้าเลือกเป็นกล้วยหักมุกมาปิ้งจะมีรสชาติอร่อยเลยค่ะ แล้วถ้าปิ้งออกมาได้มีสีเหลืองสวยแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะชอบเลยค่ะ ราคาขายโดยทั่วไปนะคะ เขาขายอยู่ที่ สาม ลูก ยี่สิบ ค่ะ ขายตามแหล่งชุมชน ตลาดนัด จะช่วยให้ขายดียิ่งขึ้นค่ะ ห้า น้ำพริก น้ำพริกจัดเป็นเมนูที่นิยมของคนไทยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกตาแดง น้ำพริกมะขามสด อูมีเมนูน้ำพริกเยอะเลยนะคะ ขายคู่กับผักลวกนะคะ ขายอาจจะเป็นเซต หรือว่าขายเป็นถุงนะคะ น้ำพริกอาจจะขายถุงละเริ่มต้นนะคะ สิบ บาท หรือขายเป็นกระปุกตามแต่ละขนาดของกระปุกเลยค่ะ เลือกขายตามตลาดนัด แหล่งชุมชน จะช่วยให้ขายดียิ่งขึ้นค่ะ หก น้ำมะพร้าวปั่น น้ำมะพร้าวปั่นจัดเป็นเมนูเครื่องดื่มที่เป็นที่นิยมกันเลยนะคะ ยิ่งบ้านเราอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ น้ำมะพร้าวปั่นยิ่งขายดีค่ะ จะขายเป็นน้ำมะพร้าวปั่นสดๆ หรือว่าน้ำมะพร้าวปั่นใส่นมสดก็ได้นะคะ เริ่มต้นขายที่แก้วละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทค่ะ หรือจะขายแบบใส่ขวดนะคะ บางร้านขายที่ขวดละ สามสิบห้า สามขวดร้อยค่ะ แล้วก็มะพร้าวเป็นลูกแบบนี้ที่ปอกแล้วนะคะ ก็ขายลูกละ ห้าสิบ บาทค่ะ เลือกทำเลขายดีๆนะคะ ใกล้ออฟฟิศหรือตามตลาดนัดที่มีคนเยอะๆนะคะ จะช่วยให้ขายดีเลยค่ะ เจ็ด ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เชื่อว่าสาวๆหลายท่านนะคะ คงชอบเมนูนี้ค่ะ อย่างร้านหนึ่งนะคะ ตุ๊กเห็นนะคะ เขาทำไส้ได้หลากหลายมากเลยค่ะ ช่วยทำให้ลูกค้านะคะ มาซื้อเยอะขึ้นค่ะ เช่นนะคะ ขายมีไส้ไส้กรอก สาหร่าย ไข่กุ้ง ทูน่า แซลมอน กุ้ง ปูอัด หมูยอ เต้าหู้ หมูสับ และไส้เห็ดหอมค่ะ แค่ฟังชื่อไส้ต่างๆนี้ก็น่ากินเลยนะคะ แถมเขาขายนะคะ ชิ้นละ สิบ บาท แล้วมีโปรด้วยนะคะ ซื้อ ห้า ฟรี หนึ่ง ค่ะ อย่างนี้ก็ช่วยให้ขายดีเลยนะคะ แปด กล้วยแขกหรือกล้วยทอด เมนูนี้นะคะ ลงทุนไม่เยอะ ถ้าทำอร่อยนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็ขายเริ่มต้นราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ มีแต่ลูกค้าจะมาอุดหนุนและซื้อซ้ำค่ะ เก้า ไส้กรอกทอด ไส้กรอกทอดก็เลือกขายหลายๆแบบนะคะ แล้วก็ขายเริ่มต้นราคาชิ้นละ ห้า บาท ราคาไม่แพงค่ะ ทำน้ำจิ้มแซ่บๆอร่อยๆ เลือกทำเลขายดีๆ คนเยอะๆ แบบนี้ก็ขายง่ายขายคล่องเลยค่ะ สิบ กุ้ยช่าย ขนมกุ้ยช่ายนะคะ มีไส้ให้เลือกเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กุ้ยช่าย ไส้หน่อไม้ ไส้เผือก ไส้มันแก้ว ไส้ผักรวม หรือไส้มันม่วงนะคะ ถ้าทำนะคะ แป้งบาง ไส้เยอะ น้ำจิ้มแซ่บๆอร่อยๆนะคะ ช่วยให้ขายดีเลยค่ะ กุ้ยช่ายเจ้าอร่อยขึ้นชื่อก็ต้องกุ้ยช่ายตลาดพลูนะคะ ตุ๊กเจอร้านหนึ่งค่ะ อยู่ที่ตลาดพลู ขายแค่สองไส้เองก็คือไส้กุ้ยช่ายและไส้เผือก ขายชิ้นละ สิบ บาทค่ะ ขายดีมากๆ แป๊บเดียวหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ตุ๊กกินแล้ว confirm ว่าอร่อยค่ะ สิบเอ็ด ขนมจีบ ขนมจีบก็มีหลายไส้ให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้หมูสับ ไส้กุ้ง ไส้ปู หรือไส้สาหร่าย ถ้าทำขนมจีบและน้ำจิ้มอร่อยๆ เลือกทำเลขายดีๆนะคะ คนเยอะๆนะคะ ก็ทำให้เราขายดีเลยนะคะ ตุกเจอร้านหนึ่งค่ะ ขายขนมจีบอย่างเดียวเลยค่ะ อยู่แถวเยาวราช แล้วก็มีไส้เดียวด้วยนะคะ เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยค่ะ ขายไส้หมูสับผสมเห็ดหอมค่ะ แป้งบางนุ่มขนาดพอดีคำ ขายชิ้นละสามบาท ขายดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้ามาต่อคิวเข้าแถวซื้อกันเลยค่ะ สิบสอง แซนด์วิช แซนด์วิชจัดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีช่วงเช้าค่ะ เพราะช่วงเช้านะคะ วันธรรมดานะคะ คนจะรีบไปทำงาน ไปเรียน และมื้อเช้านะคะ ต้องการความสะดวกและรวดเร็วก็เลยจะซื้อแซนด์วิชค่ะ และถ้าร้านไหนนะคะ ทำแซนด์วิชที่มีไส้ให้เลือกหลากหลาย ตรงใจลูกค้านะคะ ก็จะทำให้ขายดีเลยค่ะ ราคาขายแซนด์วิชโดยทั่วไปนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบห้า บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่นำมาทำแซนด์วิชนะคะ อย่างร้านนี้นะคะ ใช้เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ แล้วก็มีไส้ให้เลือกหลากหลายนะคะ ขายอยู่ที่ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ สิบสาม ข้าวไข่เจียว จัดเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ขายได้ทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ แนะนำว่าให้ขายเป็นข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ มีเครื่องหลากหลายให้ลูกค้าเลือกค่ะ จะดึงดูดลูกค้าได้ดีเลยค่ะ ราคาขายโดยทั่วไปนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท ขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าสั่งเลยค่ะ น้ำจิ้มนะคะ ถ้ามีหลายอย่างให้ลูกค้าเลือกก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกะปิ ซอสพริก หรือน้ำจิ้มแจ่วค่ะ สิบสี่ ลูกชิ้นยำฟรี จัดเป็นเมนูเสียบไม้นะคะ ที่มีลูกชิ้นหลายๆแบบ แล้วก็ไส้กรอก หมูยอ หรือว่าปูอัดนะคะ ยำให้ฟรีค่ะ ขายไม้ละ สิบ บาทนะคะ แล้วก็สามารถเลือกใส่เส้นนะคะ เป็นวุ้นเส้นหรือว่าเส้นมาม่าได้เลยค่ะ เลือกทำเลขายนะคะ ใกล้แหล่งชุมชนมีคนเยอะๆนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าทำน้ำยำอร่อยแซ่บๆนะคะ ช่วยให้ขายดีเลยค่ะ สิบห้า ข้าวกะเพรา จัดเป็นเมนูยอดนิยมเลยค่ะเพื่อนๆ คิดอะไรไม่ออกสั่งกะเพราค่ะ ขายแค่ผัดกะเพราก็ทำให้ขายดีได้นะคะเพื่อนๆ ทำอร่อยๆนะคะ ร้านนี้นะคะ ขายเมนูผัดกะเพราหมูสับ แล้วก็กะเพราไก่ค่ะ ขายห่อละ ยี่สิบ บาทค่ะ ถ้าใส่ไข่ดาวนะคะ ก็เป็น ยี่สิบห้า บาทค่ะ เลือกขายในทำเลแหล่งชุมชนตามตลาดนี่นะคะ จะทำให้ขายดียิ่งขึ้นเลยค่ะ สิบหก ห่อหมก ถ้าใครนะคะ ทำห่อหมกอร่อยๆ มีสูตรเด็ดนะคะ ขายกระทงละ สิบ บาท ตามแหล่งชุมชนตลาดนัดนะคะ ขายง่ายขายคล่องเลยค่ะ สิบเจ็ด สลัดโล จัดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สาวๆชื่นชอบเลยค่ะ มีหลายไส้ให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก ปูอัด หมูยอ หรือแซลมอนนะคะ ทำน้ำจิ้มอร่อยราคาเริ่มต้นไม่แพงนะคะ เริ่มต้นที่ตั้งแต่ สามสิบห้า บาทถึง ห้าสิบ ค่ะ เลือกทำเลขายที่คนเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะขายใกล้ออฟฟิศหรือตามตลาดค่ะ สิบแปด ขนมจีน จัดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีค่ะ ถ้าเพิ่งเริ่มต้นทำนะคะ แนะนำทำน้ำยาแค่สองอย่างก่อนที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็คือน้ำยากะทิกับน้ำยาป่าค่ะ ถ้าทำน้ำยาอร่อยลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำค่ะ ราคาขายโดยทั่วไปเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทถึง ห้าสิบ บาทค่ะ แนะนำนะคะ ขายขนมจีนควรมีผักให้หลากหลายให้ลูกค้านะคะ สิบเก้า ทอดมัน ทอดมันก็มีหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทอดมันกุ้ง ทอดมันปลากาย ทอดมันหน่อกะลา ถ้าเรามีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยนะคะ นำมาทำขายนะคะ ตามแหล่งชุมชน ใกล้ตลาด หรือที่มีคนเยอะๆนะคะ ขายราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาท ก็จะช่วยให้ขายดีเลยนะคะ ยี่สิบ ขนมหวานน้ำแข็งใส เช่น ลอดช่องน้ำกะทิ สลิ่ม ทับทิมกรอบ ข้าวเหนียวดำเผือก แบบนี้นะคะ ใส่เป็นแพ็กเกจ ใส่กล่องแบบนี้ ขายเริ่มต้นที่กล่องละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท สามารถขายตามตลาด หรือใกล้แหล่งชุมชน ใกล้ออฟฟิศค่ะ หรือโพสต์ขายตาม เฟซบุ๊ก ค่ะ รับสั่งตามออเดอร์ออกงานต่างๆค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ